กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ แม้ว่าช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า จะล่วงเลยผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ชาวบ้านแทบทุกหลังคาเรือนของชุมชนบ้านมอแซง ตำบลปล่องหอย อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ยังจำภาพความลำบากที่หมู่บ้านถูกปิด เข้าออกไม่ได้ ชุมชนต้องรับหน้าที่เป็น local quarantine สำหรับผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศ ทั้งยังคาบเกี่ยวกับเทศกาลถือศีลอด ทำให้หมู่บ้านที่มีทั้งเด็กกำพร้า ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ต่างได้รับความลำบากทั่วหน้า แต่ด้วยความร่วมมือของชาวบ้านที่ฮึดสู้ จัดทีมประกอบอาหาร ส่งถึงมือผู้บริโภคในทุกวัน ทำให้ชุมชนแห่งนี้ได้รับการยอมรับว่า แกร่งไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ชาวบ้านที่ลำบากกว่าเรามีเยอะ เราต้องพยายามช่วยเหลือเขาให้ได้
ชุมชนแบบให้ให้ความสำคัญที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่าค่ะ
ในเมื่อเราทำความดี ความดีก็จะไหลลงมาตามที่เราทำดิฉันนางกอมาริยองอาเว ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านมอแสง อำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานี แรกๆผู้ใหญ่ประชุมทีมงานก่อน ทีมงานในหมู่บ้านคือจะมี ทีมสมาชิกอบตอสมและก็ทีมอิหม่ามคณะกรรมการหมู่บ้าน เราประชุมว่าเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงในเมื่อลูกบ้านเรานี้ไม่มีอาหารของกินในหมู่บ้าน แล้วก็ยิ่งโควิดก็มาถึงมาชนกับเดือนบวชด้วย แล้วเราจะไปซื้อกับข้าวก็ลำบากยากเหลือเกิน ถึงคณะกรรมการบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผู้ใหญ่ถ้าเราทำกับข้าวได้ไหมได้พร้อมที่จะทำ คือเรามีทีมงานทำแจก ให้ชาวบ้านกิน เข้าในล็อกเดือนบวชพอดี ถามว่ายากลำบากยังไงคือในเมื่อเราประชุมแล้ว เราก็ทำกับข้าวแจกเขาเรียกว่าแก้บวชแล้วก็เราจะมีอาหารการกินนั้นชาวบ้านก็ปลูกพืชผักในหมู่บ้านด้วยบางเจ้าก็เราซื้อบางเจ้าก็ให้ฟรี ให้มาทำกับข้าวแจกให้กับชาวบ้าน แรกๆนั้นจะมีแม่ครัวสิบคนเริ่มมาทำกับข้าวจะมีของหวานกับข้าว คือเราแจกกับข้าวอย่างเดียวข้าวให้ชาวบ้านหุงที่บ้านกิน
กะนี่เป็นคนไปซื้ออาหารเองที่ตลาด แล้วก็กลับมาแล้วก็ ควบคุม กับทีมงาน แม่ครัวทั้งหมดค่ะ กลับจาก ซื้ออาหารแล้วก็มาที่โรงอาหาร ก็บ่ายสองก็ร่วมกัน ประกอบอาหาร แล้วก็ควบคุมเรื่องการแจกจ่ายด้วย นัดเด็กอะไรนี่มารับ แล้วก็โซนไหน บ้านไหนวันนี้อะไรประมาณนั้นค่ะ ผักนี่ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะเอามา บางคนเขามีแตงกวา มีถั่ว มีอะไรเขามี เหลือเขาจะเอามาให้บ้าง แล้วก็มีทางอบต.สนับสนุนเนื้อมั่งอะไรบ้าง ค่ะ เราจะมีการกำหนดเมนูแบบถ้าผักเรามีแล้วเราก็แกงเนื้อ แบบนี้เลยค่ะ
เป็นหน้าที่บางคนก็ล้างผักบางคนก็จับปลาจับอะไรบางคนก็ผูก ใส่ถุงอะไรตำนานนี้ทุกคนก็ช่วยกันหมด ไม่มีการแย่งกันช่วยกันทำเสร็จปั๊บทีนี้เด็กเขามารับเลย มีเด็กส่วนหนึ่งที่เป็นแจกอาหารตามบ้าน
ทีมงานเขาจะมารับทุกวันที่โรงเรียน เขามาห้าโมงครึ่งเขาจะมาทุกวัน เด็กในพื้นที่เขาอาสามา กลุ่มที่เราได้คุยกันก็คือสามกลุ่ม หนึ่งก็คือกลุ่มเด็กกำพร้า แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยผู้พิการ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่ม ผู้ยากไร้ ใช่ แล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นผู้ที่กระทบกับจากโควิดด้วย สามกลุ่มนี้จะแจกจ่ายทุกวัน แล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นจะแจกจ่ายตามโซน โซนที่เราได้กำหนดไว้ค่ะ
เราไม่มีค่าแรงเรามีจิตอาสาเท่านั้นเราไม่ได้จ้างเราไม่ได้อะไรคนที่ทำกับข้าวที่นี่ก็เอากับข้าวกลับไปทานที่บ้านกับครอบครัว รู้สึกดีใจนึกว่าเขาบอกว่าขอบคุณมากอ๋อดีแล้วเอามาวันนี้ ยังไม่มีกับข้าวกินเพราะเขาร้องไห้เลย ดีใจเออเราจัดแบบนี้ดีถูกเป้าแล้วที่เราจัดแล้วเขาว่าพรุ่งนี้เอามาอีกไหมอ่าเขาก็เขาจะคอยไง อืมพรุ่งนี้เอามาอีกไหมคือส่วนคนติดติด ติดเตียงคนแก่นี่เราจะให้ทุกวันแล้วก็เด็กกำพร้าเราจะให้ทุกวัน
วันนั้นก็คือช่วงที่โควิดเข้ามาก็จะมีหลายๆ หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรที่คือเขามีการช่วยเหลือแล้วก็ได้ไปฟังเพจของสมาคมจันเซี่ยวก็จะมีหมอกิฟลันแล้วก็มีผู้รู้อีกสองท่านจำไม่ผิดวันนั้นเขาก็คุยให้ฟังว่า ในแต่ละชุมชนถ้าเรารอให้คนข้างนอกมาช่วย ไม่นานก็คือมันก็จะช่วยได้เป็นครั้งคราวแต่ถ้าคนในชุมชนลุกขึ้นมา ช่วยกันเองอ่ะโอกาสที่พวกเราจะรอดมันก็มีสูง เพราะว่าธรรมชาติของคนในชุมชนมันจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่แข็งแรงแล้วดูแลตัวเองได้กับคนที่กลางๆพออยู่ได้กับคนที่ลำบากกลุ่มที่สาม ถ้าสามารถรวบรวมคนกลุ่มบนเนี่ยให้มาช่วย ไม่ว่าถ้ากำลังกายไม่ได้ก็ขอกำลังทรัพย์ถ้าเราสามารถรวบรวมได้แล้วก็ได้ทุนมาก้อนหนึ่งก็สามารถที่จะขับเคลื่อนในส่วนของอาหารที่ว่าเราคิดจะทำในช่วงของเดือนบวชนะคะ ตอนแรกที่ทำแล้วก็ ว่าจะโพสต์หรือไม่โพสต์พี่เขาก็มาถามแล้วก็เราก็คุยกันว่า เราไม่ได้โพสต์เพื่อความโอ้อวดนะแต่เราต้องการโพสต์ให้เขาเห็นว่าทุกที่สามารถทำได้ เราต้องการให้เขาเห็นว่าความดีเหล่านี้คุณทำได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องการสื่อให้เห็นว่าคนที่ให้เงินมาเราทำจริงๆไม่ได้ว่ารับเงินมาแล้ว คุณไม่ได้ทำอะไรต่อค่ะ
ถึงเงินนี่ลำบากนะลำบากนี่เงินบาทเดียวก็ไม่ได้นะบัญชีต้องให้ให้เขาเขาดูทุกวันอ่ะ นี่บัญชีวันนี้เหลือเงินแค่นี้นะวันนี้เมื่อวานหมดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เออวันนี้วันนี้ทำงานแล้วก็กลับไปกลางคืนก็รวมเอาเงินคงเหลือเท่าไหร่วันนี้ซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรบ้างเงินหายเงินไปไหนบ้าง อืมบาทเดียวก็หายไม่ได้ อืมอย่าให้หาย
อันดับแรกก็ขอบคุณพระอัลลอฮ์เจ้าก่อนที่ได้เปิดช่องทางให้เราได้รวมพลังมาทำตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทั้งหมดในหมู่บ้านที่ได้ร่วมมือร่วมใจมาทำแบบนี้
เราได้ช่วยชุมชนด้วยกัน แล้วก็สิ่งที่ประทับใจอีกคือคือการมีส่วนร่วมทำให้แบบสร้างสังคม การแบ่งปันนะคะแบบช่วยเหลือกัน
รู้สึกภูมิใจมากค่ะเหนื่อยไม่ต้องไปคิดเพราะว่าชาวบ้านที่ลำบากกว่าเรามีเยอะ เราต้องพยายามช่วยเหลือเขาให้ได้
ภูมิใจที่ได้แจกข้าวให้พวกเพื่อนบ้านเราได้กินด้วยกันนะอาหารที่เรากินเพื่อนบ้านก็ได้กินด้วย
ก็ประทับใจมากๆคือวันๆนะอยากจะร้องไห้ได้นี่คิดใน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 ใจนะว่าจะทำสานต่อไง คือปีหน้าเราก็พูดกับพวกนี้นะจะสู้อีกไหมอ่ะปีหน้าสู้ สู้จะทำต่อคือคิดในใจว่าถ้ามีงบหรือไม่มีงบเราจะทำต่อ งบประมาณเรายังไม่มองก่อนคิดว่าใจก่อน จิตอาสาว่าจะทำต่อ
ด้วยจิตใจเข้มแข็งของชาวบ้านมอแซงตำบลปล่องหอยอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีที่ผนึกกำลังสู้กับวิกฤตอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทำให้เกิดพลังสนับสนุนขยายต่อเป็นโครงการอีกมากมายนี่คือบทพิสูจน์ว่าความร่วมมือร่วมใจคือพลังสำคัญที่สามารถขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จเป็นพลังเสริมสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจระหว่างประชาชนทั้งในพื้นที่และสังคมไทยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขสืบต่อไปสวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร